สวัสดีครับเพื่อนๆครับใน YouTube นะครับที่ดูพวกเราอยู่นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิว Scrambler 1,200 ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวพิเศษครับ
อืม
มีเพียงแค่ 1,000 คันเท่านั้นที่ Triumph ทำมาเป็นตัว Limited Edition ครับ หรือว่าตัว Steve McQueen นั่นเองนะฮะและอยู่กับเจ้าของรถด้วย น้องเตอร์ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะครับ วันนี้ผมกับพี่อู๊ดนะครับได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์เขา เดี๋ยวเราจะถามเขาเพราะว่าเขาเองเนี่ยผ่าน Scrambler มาหลายตัวแล้วนะครับ
อ่าใช่
แล้วก็สุดท้ายก็คันใหม่ก็ยังเป็น Scrambler อยู่ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้ Scrambler นะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียยังไงเผื่อเพื่อนๆที่กำลังเล็งแบบนี้อยู่ชอบสไตล์ลุยๆหน่อยเท่ๆนะครับผม คือจริงๆ พี่อู๊ด Scrambler เนี่ยของ Triumph เนี่ยมันมีตัว 900 cc แล้วก็ 1,200 แล้วก็ถ้าหากว่าย้อนไปหน่อยเนี่ยจะเป็นพวกตัวหม้อลม
อืม 900ใช่ป่ะ
ใช่
คือเอาจริงๆนะ Scrambler ตัวเนี้ย Scrambler เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวหม้อลมหรือตัวเนี้ยพี่ชอบนะแต่ปรากฏว่าสรีระพี่ไม่ได้
ครับ อ่า อ่า
คือบางครั้งอะรถอะมันทำมาไม่ใช่เหมาะกับเราไม่ใช่ไม่ว่าเราชอบแล้วเราจะต้องมาขี่มันทุกคัน
ครับ อืม
มันไม่เหมาะกับสรีระเราเราก็ต้องยอมรับดังนั้นเวลาการเลือกรถเนี่ยอย่าให้เลือกด้วยการเหมาะกับสรีระของคนขี่
ครับ อืม บางคนตัวเล็กเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าจะมาขี่ตัวแบบนี้มันค่อนข้างสูง
เออ
ยิ่งเป็นตัว 1,200 ด้วยนะครับ เขาใช้รหัสว่าตัว XE
อืม
นะครับ XE นี่คือสูงสุด ถ้าเป็น XC จะเตี้ยลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ
คือ XE จะเป็นท็อปสุด
ครับ
ใช่
ของใน Scrambler
แต่ถ้าหากว่าเอาแบบเป็นตัว limited เลยนะฮะ ตัวท็อปสุดจริงๆ ก็คือตัวนี้แหละ Steve McQueen
สลีป
ที่มีขายในบ้านเรานะ
ใช่ แล้วก็มีน้อยด้วย แล้วก็ในบ้านเราเนี่ยเห็นบอกว่ามีมาแค่ประมาณ 10 กว่าคัน
ตอนแรกอ่ะ
ครับ
มันเขาบอกว่านำเข้ามา 25 คันครับแต่เหมือนว่าด้วยเหมือนโดนฝรั่งเอากลับไป
อืม
ก็เหลือประมาณ
อ๋อ
10 กว่า
ที่มีอยู่ในประเทศไทยเนาะ
แล้วก็ ที่เหลือ 10 กว่า
แต่ทั่วโลกมันมีพันคัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คือวันเนี้ยจริงๆอะอยากจะรู้ว่าทำไมเตอร์ถึงได้หลงไหลกับไอ้ Scrambler ตัวนี้จัง
เออใช่เอา
เพราะว่าเขา มันเพิ่งขี่อยู่นะ ก็คันเก่าก็ Scrambler
สี ก็ limited แต่
ใช่
เออก็ limited แล้วนะ
เดี๋ยว
ที่ผมเริ่มรู้จัก Triumph เนี่ยก็คือ Scrambler
ครับ
อืม
อืม
ท่อยก
ครับ
อืม
ไปดูในหนังในเรื่อง Jurassic World ใช่
อยู่สิ
แล้วผมก็เลยชอบแต่ตอน
อ๋อ อันนี้แรงบันดาลใจเลยครับ
ใช่เพราะว่าคันแรกผมก็เป็น Scrambler 900
อ่า
อืม
แต่ว่าเป็นหม้อน้ำแล้ว
900
ครับ
ก็ขี่ไปสักประมาณที่พี่แอมเห็นอะประมาณปีกว่า
อืม
เออ
เราเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะมันเล็กไปหรือเปล่าวะกับเราเริ่ม
เพราะเราตัวสูงเหมือนกันนะเตอร์สูงประมาณ 180 นะฮะเพื่อนๆอืม
น้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี แล้วรู้สึกว่ารถมันเล็กไป
ครับ
แล้วก็เอ๊ะ
อืม
จะมองตอนแรกเราไม่ได้มองเลยนะ Scrambler 1,200เนี่ยเพราะเรามองว่ามันหลุดธีมคลาสสิกไปเยอะ
ครับ อื
อืม
เราก็เลยไม่ชอบ
ม
แต่พอดูไปเรื่อยๆ ดูไปมาแล้วแบบมันเริ่มสวยเว้ย
อืม
มันเหมาะกับเราเปล่าวะแล้ว ด้วยกลุ่มเราอ่ะมันใช่
ไปขี่จริงด้วยนะไปขี่จริงด้วย
กลุ่มเราที่เรามีขี่กลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราขี่กันเร็ว
อืม
อืม
ด้วยเครื่อง900อ่ะ
ไม่ทันละ
เราเหนื่อย
คือบางคนเนี่ยอาจจะชอบเป็นตัวคลาสสิกจ๋าเลยก็น่าจะเป็นตัวเก่า
เราตามเหนื่อย ใช่
ตัวเก่าก็คือตัว
อืม
900 ซีซี ตัวนั้นก็สวยนะยอมรับเลยเป็นท่อยาวๆ
สวยมาก
ตัวนั้นพี่ก็ชอบนะตัวนั้นพี่ก็ชอบ
ไปเนี่ยเออ นะ
คือถ้าผมมีพื้นที่ผมก็อาจจะเก็บหม้อลมอีกคันหนึ่งที่เป็น Scrambler เหมือนกันใช่
อืม ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเตอร์ได้มาค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัว
ผม
limited ด้วยนะฮะ จากตัวเก่าก็เป็น Euro 5 อยู่แล้วอย่างนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเพื่อนๆ
ใช่
ถ้าหากว่า หาตัว Steve McQueen เนี่ยเราจะได้ปีประมาณ 2022 นะครับแล้วก็เป็นตัว
มันเป็นใช่
Euro Five
เป็นโมเดลที่ออกมาพร้อมกับประมาณ Gold Line แบบออกมาไล่เลี่ยกัน
เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูว่ามันมีความแตกต่างยังไงกับตัวธรรมดา ทีเนี้ยผมอยากจะมาพูดคุยก่อนแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานการขับขี่ว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
เดี๋ยวคุยกับเจ้าของรถโดยตรงเลย เพราะว่าเขาใช้มาหลายคันแล้ว แล้วก็แต่ละคันนั้นเนี่ยวิ่งคันที่แล้วก็วิ่งไปหลักหมื่นโลใช่ขี่ไป
ไปเบตงไปเบตง
ป
ขึ้นเหนือลงใต้มาเยอะเลย
ีกว่าใช้ไปเกือบ30,000โล
ครับผม มาถามข้อดีก่อนแล้วกันว่าทำไมถึงขี่ Scrambler มายาวนานเลยคิดว่าข้อดีของเขาคืออะไรบ้างครับ
พี่ก็อยากรู้นะ
เออ
เออ
คือข้อหนึ่งเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับผม
อืม
แล้วเราเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วแล้วรถด้วยสรีระเราร่างกายเราในความสูงเนี้ย
คนตัวสูงตัว
อ่า
ใช่มันพอดีกับตัวเรา
ใหญ่
ครับ
การใช้งานเราค่อนข้างคล่องตัวในเมืองผมก็ใช้ได้นะ Scrambler เนี่ย
อืม
แล้วก็ในเรื่อง torque เรื่องอะไรเนี่ยต้องบอกก่อนว่าใน Bonneville 1,200เนี่ยไอ้นี่จัดที่สุด
อืม อืม ถ้าเทียบในเครื่อง
แรงต้นใช่
ไอเนี้ย
1,200 ซีซี
1,200ด้วยกัน
ไอเนี้ยคือบอกเลยนะพอทันอาเลยนะ
อ่า
คือใครขี่แบบเนี้ยถ้าขี่ไม่เก่งเนี่ยบอกเลยนะ ทิ้งหายนะทิ้งหาย
โดนสวนได้คือเครื่อง 1,200 ซีซีนะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเป็นตัวปีใหม่ๆเนี่ยก็จะมีอยู่ในตระกูล
อืม
Bonneville เนี่ย มี T120 มี Triton R 1,200นะครับ
ครับ
มี Scrambler 1,200 มี
Speed Twin
Bubble
อืม
นะครับ แล้วมีพวก Speed Twin
อืม
แต่ถ้าเทียบความแรงเนี่ย ถ้าส่วนตัวผมนะ Triton R นี่น่าจะมาแรงสุดเลย
อืม
ความแรงของเครื่อง
torque เทิร์กนะ
ใช่ในเครื่อง 1,200นะครับรองลงมากับตัวนี้เรียกว่าสูสีกันเลยก็คือ Scrambler 1,200นะครับ ส่วน T120 เนี่ยจะให้ feeling ความนุ่มนวลจะไม่ได้ดึงขนาดนี้
นุ่มนวล
แต่ว่าจะได้ความนุ่มนวลคือ character ของเครื่อง 1,200 ใน Triumph เนี่ยบอกงี้ว่ารถในแต่ละคันเนี่ยการขี่ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันเลย
แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเครื่อง
ไม่เหมือนแน่นอน
1,200 ก็ตามนะครับอ่ะทีนี้มาที่เตอร์หน่อยเตอร์เนี่ยเป็นคนชอบความเร็วอยู่แล้วนะครับคันนี้อย่างที่พี่อู๊ดบอกไปว่าไล่กับ
ใช่ครับ
Triton R เนี่ยถ้าขี่ทางตรงเนี่ยโอ้โหหนีกันแทบไม่ออก
หนีไม่ออก
อยู่
ไม่ออก
หนีไม่ออก
ที่ฝีมือคนขี่แล้ว
ฝีมือไม่ดีนี่คันนี้ทิ้งหายนะ
นะ เพื่อนๆครับเห็นรถทรงแบบนี้สูงๆอย่างเงี้ยแต่ว่ากดหมดไมล์เนี่ยความเร็วเนี่ยทางตรงเนี่ยแตะ 200 ได้เลย
เกือบ 200 แตะได้เลย
ทรงแบบนี้ขี่ได้นะฮะรวมถึงมีสัมภาระอยู่ด้วย ก็ถือว่าแรงพอตัวในตระกูลคลาสสิกเลย
ใช่
นะครับทีเนี้ย โอเค เรื่องของความแรงกำลังเครื่องยนต์เนี่ยสำหรับเตอร์เพียงพอไหม ในตระกูลตัวนี้
เกินเพียงพอครับ
แต่เดี๋ยว
เกินเพียงพอครับเพราะว่า
เพราะว่าเราเองเนี่ยขี่ขึ้นเหนือไปใต้ลงใต้อย่างเงี้ยมาต่อ
เหนือสุดใต้สุดผมไปมาหมดแล้วถ้าใช้รุ่นนี้นะ
คือยังไงบ้างอัตราการเร่งแซงต่างๆ ช่วงล่าง
คือจริงๆอ่ะเต้ยมันไม่ได้เป็นสายขี่เร็ว
อืม
มันสายท่องเที่ยวเดินทางแต่เนื่องจากไปกับกลุ่มของพวกเราพวกทันตันอาบ่อยๆ
ครับ อ่า
กลายเป็น
มันเลยต้องเร็วเลยอันนี้เลยติดเป็นนิสัยแล้ว
ปี๊ด ปี๊ด
คือตอนแรกอ่ะผมขี่900อ่ะผมเหนื่อย
อืม
อืม
อ่า
ผมเลยต้องรถอะไรวะที่จะตามเขาแล้วแบบกูเหนื่อยน้อยก็เลยมองว่าไอเนี่ยแม่งเหมาะสุดแล้ว
เออ
อืม
แล้วยิ่งเราชอบอยู่แล้วด้วยก็ยิ่งกลายเป็นว่าคนอื่นต้องมาเหนื่อยกว่าเราเองเพราะว่าหนึ่ง
อ๋อ
เร็วด้วยแล้วก็ช่วงล่างด้วย
ตามไม่ทันแล้วเออ
อ่า
ช่วงล่างนุ่มนวลลงหลุมลงอะไรผมบดไปได้หมด
เออเนี่ยแหละที่อยากรู้ว่าทำไมแบบถึงชอบหลงใหลกับไอ้ตัวนี้จัง
ใช่
คือเรื่องความแรง
เร็วด้วย
1,200 Scrambler นะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบความแรงคันนี้
confirm
confirm ว่าผ่านแน่นอนช่วงล่างเป็นไงบ้าง
อืม
โคตรดี
อืม
บดไปได้ทุกสภาพถนนครับลงหลุม บอ adventure ผมลองมาหมดแล้ว
ข้างหน้า upside down
ด้วยรูปทรงรถที่มันมีความสูงนะมันไม่ต้องระวังเลยขึ้นเนินลงเนินเจอทางลุยๆคือรูด
ใช่
อารมณ์แบบ
ได้เลย
enduro
แล้วมีคนซ้อนอ่ะกำลังเครื่องเป็นไงบ้าง
ดีก็ยังดีครับเพราะว่าก็ยังตามนะยิ่ง
ครับ
บอกเลยว่ารถคันนี้ยิ่งแบกอ่ะยิ่ง firm ในการวิ่งทางไกล
มันจะนิ่งขึ้นนะ
มันจะไม่โต้ไม่คือมันมีน้ำหนักของมันอ่ะ
อ่าอ่ามันจะนิ่งขึ้น
โช้คหน้าเป็น upside down
อืม
กระบอกโช้คนี่ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะฮะตัวนี้เป็นสีทองตัวนี้ตัวท็อปอยู่แล้วนะครับแล้วก็โช้คหลังนี่ให้เป็น
ยาวมาก ใช่
sub tank ตัว
Öhlins
Öhlins มาโช้คนี่อย่างใหญ่พี่ถ้าเทียบกับ
ใหญ่ยาวมาก
พวก T100 T110 นี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยคนละเรื่องเลย
คนละเรื่อง ยาวกว่าด้วย
ใช่ครับแล้วก็ swing arm ที่ยาวกว่าตัวทั่วไปด้วยนะฮะตัวนี้เป็น swing arm อลูมิเนียม
ยาวกว่าทุกรุ่น
อืมอลูมิเนียมด้วย
ใช่ นะครับแล้วก็ขนาดล้อที่ให้มาสเปคนี่ตัวนี้ล้อหลังเนี่ยเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับยางจากโรงงานเนี่ยหน้ากว้างประมาณ 150 ส่วนล้อหน้าฮะเป็นล้อซี่ลวดเหมือนกันนะฮะตัวนี้ไม่ต้องใช้ยางใน
17 150
หน้ากว้าง
21 ครับหน้า21
หน้า 21
ล้อหน้าขนาด121 นิ้วสไตล์ลุยเลยแล้วหน้า
อืม
ใช่
กว้างอยู่ที่ประมาณ
90
90 อันนี้คือลุยได้ทุกที่
ก็คือง่ายๆอะตัวเนี้ยเหมาะสำหรับพวกที่ชอบเดินทางแล้วก็ชอบความเร็ว
อืม
ชอบทำเวลาได้อะไรได้
แล้วก็คนตัวใหญ่
คนตัวใหญ่
มี
โหมดการขับขี่
ครับผม
ซึ่งมีเยอะกว่าชาวบ้านเขาด้วย
อ๋อใช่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 
อ่า มี6โหมด
อืม
ปกติทั่วไปมันสามโหมดนะ
อ่า ใช่ถ้าเป็นพวกที120จะมีแค่2ใช่ไหม
ออตันอาร์มีสาม
อ่า
แต่โหมดเขาเยอะมากแล้วหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็กุญแจเนี่ยเป็น
ดิจิตอลฟู
คีเลตคีเลต
keyless นี่เดี๋ยวให้ดู กุญแจจะให้มาแบบนี้คือผมก็ใช้อยู่นะตัวนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัว limited แบบน้องเตอร์ กุญแจใส่ไว้ในกระเป๋าเหมือนรถสมัยใหม่ทั่วไปแต่ว่าเขาให้แบบนี้มาแค่ดอกเดียวนะส่วนอีกดอกเป็นกุญแจธรรมดา
ใช่ อีกสองดอกจะเป็นกุญแจชิปปกติ
ใช่ ทีนี้เรื่องน้ำมันล่ะคันนี้เติมอะไรยังไงบ้างครับแล้วก็เต็มถังวิ่งได้สักประมาณเท่าไหร่การกินน้ำมันเป็นยังไงฮะ
ส่วนใหญ่นี่ผมใช้โซฮอล์95ครับเพราะว่ารถอย่างว่ารถผมใช้งานประจำ
อืม
อืม
ไม่จำเป็นต้องเบนซินหรอก
ครับ
ถ้ากินน้ำมันไหมค่ะว่ามันก็กลางๆบิ๊กไบค์อะครับประมาณ 10 17 18 แต่ถ้าเปิดคันเร่งก็ 15 16 เออประมาณนั้น
15 16ไหม สิบโอ้ยยัง18เยอะอยู่นะ เปิดก็เหลือสัก 15
เอางี้ถ้าจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปกลับเนี่ย
แหละครับ
ค่าน้ำมันประมาณเท่าไหร่
ผมโดนน่าประมาณ3,000กว่าบาท
3,000บาท
ขี่เร็วไหม
เร็ว
เร็วนี่คือประมาณ
ก็106 107ยืนพื้น
โอ้โหแต่ถ้าขี่แบบ100 120เนี่ยก็น่าจะประหยัดกว่านี้หน่อย
ประหยัดเยอะครับประหยัดก็ถังหนึ่งประมาณเกือบ300โลนะวิ่งอะถ้าเกิด
ครับ อ๋อก็ได้เยอะอยู่
เคยขับไปหาพี่แอมที่ราชบุรีใช่ไหมร้านก็เติมถังหนึ่งอ่ะผมไปกลับเนี่ยผมเหลือครึ่งถัง
ครับ
ถังมันใหญ่อยู่นะถังใหญ่อยู่
นะครับอันนี้พูดถึงในเรื่องของเปลี่ยนท่อแล้วด้วย
เปลี่ยนแล้วครับ
ใส่เป็นท่อ Aero นะฮะตัวสเปค
เป็น Aero
UK
UK ครับ
อันนี้ไม่เน้นดังนะฮะเน้นขี่นุ่มๆแล้วก็ขับขี่ขึ้นอุทยานได้
เน้น torque หน่อยใช่
ท่องเที่ยวตามอุทยานเขายงเขาใหญ่นี่เข้าได้เลย
เหมาะตัวนี้เหมาะเหมาะ
ใช่ นะครับแล้วก็สเปคยางเนี่ยยังเป็นสเปคเดิมจากโรงงานอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนสเปคเพราะฉะนั้น
อืม ก็เหลือๆป่ะเออเหลือๆอยู่
เหลือ
สบายๆ
นะก็ไม่ถึงกับ
บดได้มิดขอบครับเพราะว่าเข้าโค้งเร็วสูงก็ประมาณ104
เออก็เหลือๆอืมใช่
104
แล้วข้อเสียเรามีไหม
มีถ้าตัวนี้มีครับหนึ่งเลยก็คือ
ไม่จะไม่มีข้อเสียเลยไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
มันต้องมี
คือข้อเสียเนี่ยต้องบอกว่าคือแล้วแต่คนนะ
เออแต่มันมีทุกรุ่นน่ะเอางี้ดีกว่ามีทุกรุ่นแหละ
มีใช่
โอเค
ไป
ก็หลักๆเลยนะก็สูงครับสำหรับจะไม่เหมาะกับพวก คนตัวเล็ก คือมันเป็นรถที่สูงมากแล้วคือเวลาเราคล่อมเนี่ย
น่าจะต้อง 170ขึ้นไปนะคนขี่70กว่าด้วย
มากอุ้ยขนาดเรา180เรายังจะไม่อันนี้นะ
ครับผม
ตอนเราคล่อมแล้วเราเข็นถอยหลังเนี่ยจะลำบากนิดนึงใช่ก็เลยต้องลงมาเข็น แล้วก็
ต้องชำนาญต้อง
ใช่
คล่องตัวนิดนึงอ่ะ
ต้องอยู่กับมันไปสักพักหนึ่ง
พี่นี่หมดสิทธิ์
<laughs> คันนี้สวยเท่แต่คนขี่ต้องตัวสูงหน่อยอ่ะข้อที่2มีอะไรฮะ
ใช่ เรื่องความร้อนครับ ก็แต่แล้วแต่อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่คนนะสำหรับผมส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยร้อน
ไม่ถึงท่อ
ครับ
แต่ถ้า
ร้อนเหรอหรือไงเจ้ย
ทั้งท่อทั้งพัดลมหม้อน้ำพอมันพัดผ่านท่ออะไรมาเนี่ยมันเลยกระจายออกมาตรงขา
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็หลายคนชอบถามนะครับว่า Scrambler เนี่ยไม่ว่าจะเป็น900หรือว่า 1,200 ท่อขึ้นมาแบบนี้มันนั่งแล้วมันไม่โดนขาเหรอมันไม่ร้อนเหรอ
คนซ้อนร้อนไหมอะไรยังไงอืม
คือตรงช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนแต่ร้อนเนี่ยจะเป็นตรงนี้แล้วเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับเวลาพัดลมทำงานเนี่ยเป่าความร้อนมาเนี่ยถ้าขี่ในโซนสุขุมวิททองหล่อ
อืม เป่า
ในเมืองอ่ะ
อโศกรถติดๆเนี่ยอันเนี้ยผม
อ่า
มันเป่าไอร้อนออกมา
บอกเลยว่าร้อนขนาดผมใส่กางเกงยีนนะร้อนเพราะลมมันเป่าแบบ
ใช่
อ่าเพราะมันเป่า
เข้ามาที่ตัวเราเต็มๆ
รถมันไม่ได้วิ่งมันก็
ใช่
ใช่ไม่ใช่แค่ Scram นะผมว่าเป็นตัวทีอื่นก็เป็น
พัฒนาก็เป็นพัฒนาก็เป็น
เหมือนกันในตระกูลของ
เป็น
Triumph ถ้าเป็นตัวที่มันมีเป็นตัวพัดลมนะ
พัดลมอ่ะ เป็นหมดแหละ
เป็นแน่นอนแต่ตัวนี้ร้อนกว่าเพราะว่าเครื่องมันมาตรงนี้เลย
ผมมองมันปกติ มันสูง
อ่า
มันสูงพี่พอมันสูงปุ๊บขาเราต้องหนีบตลอดเวลาถ้าเป็นอย่างพวกนั้นอ่ะเรายังโก่งขาออกหลบอะไรได้
อืม อ่าอ่า ตอนที่ว่าเนี่ย
อีกข้อหนึ่งสำคัญที่สุดคือเรือนไมล์
อ๋อเรื่องไม้นี่ได้ยินบ่อยนะ
ตัวนี้ปัญหาคือเรือนไมล์ใช่ที่ทุกแทบทุกคัน100%อ่ะตีสัก99ต้องเจอคือ
มันเป็นยังไงฮะ
น้ำเข้าเรือนไมล์ครับ
เข้าเวลาลุยฝนแล้วเข้าเหรอหรือว่าล้างรถเข้าหรือยังไง
ล้าง ล้างแล้วเข้า
ล้างทุกอย่างพี่ที่น้ำคือจะบางคันนะบางคันก็ไม่เจอบางคันก็เจอคือ
อ๋อ ครับ
น้ำเข้าอาจจะเข้าพวกตรงหน้าจอเนี่ยตรงตะเข็บหรือว่ารอยหลังปลั๊กอะไรพวกเนี้ย
แล้วเวลาเข้าไปแล้วมันอาการไม่เป็นไง
พัง
ลวนลวนเลย
หน้าจอมันดับไปเลยเหรอ
ไม่ดับมันจะกระพริบกระพริบ
ลวนลวน ลวนแล้วก็ระบบต่างๆ
โอ้โห
มันช็อต
อ่ะใช้งานไม่ได้
มันช็อตแล้ว
โหมดต่างๆก็คือล้วนอ่ะเอาง่ายๆ
ก็คือไมค์เราทำอะไรไม่ได้
อืม
คือ ถ้าถามแก้ปัญหาไหมบางคันเขา
ที่ผ่านมาเขาทำยังไงกัน
คันเก่าผมเนี่ยผมก็ใช้รุ่นนี้ใช่ไหม
เคมศูนย์
ผมเคลมตั้งแต่5 เดือนแรกเลยผมเจอ
อ๋อ
เคลมแล้วก็หลังจากที่เคลมเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเขาทำยังไงอาจจะอัดซิลิโคนรอบๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาเปลี่ยนไมค์ลูกใหม่ให้เราใช่ไหม
ใช่แล้วพออันนั้นคือแก้จบไปนะแล้วผมเปลี่ยนลูกนั้นเสร็จอะผมไปเบตงกับพวก
ครับ
อืมอืม
พี่ต่อ
ครับ
ลุยทั้งทาง
ไม่เป็น
ฝนอะไม่เจอแล้ว
อ่าแสดงว่า
ถ้าแก้
อ๋อ
ผ่าน
ปัญหาจบคือจบ
อืม
อันนั้นคือโชคดีเพราะว่าเขาซื้อป้ายแดงแล้วยังอยู่ในระยะประกันแต่ถ้าเป็นมือสองอ่ะ
วารันตี
ลูกหนึ่งหลายตังค์นะ
เจอแบบนี้ลูกหนึ่งประมาณเท่าไหร่ฮะ
60,000กว่ากับ70,000
โอ้อันนี้คือต้องทำใจนิดหนึ่งนะเพื่อนๆในบอกกันตรงๆว่าสำหรับคนที่จะเล่น Scrambler ถ้าเป็นไมค์ตัวนี้ที่มันอยู่ในตัว Rocket 3เนี่ย
ใช่ ตัวท็อปของเขา
มันเคยมีคนถามบอกว่าสมมุติว่าไม่เอาไม้ตัวเดิมได้ไหมเปลี่ยนเป็นไม้แต่งเลยไหม
เคยถึงกัน
โหมดมันจะใช้ไม่ได้
ใช่
มันลูกเล่นมันเยอะมี
ลูกเล่น
ใช่
ต่อ
มันไม่มีให้เล่น
บลูทูธดูแผนที่
เออ
อ่าอุ้ยหลายอย่างมาก
คือถ้าเราใส่ My Motor Gadget เนี่ยไอฟังก์ชันต่างๆ
มันไม่เหมือน T100 120
ใช่
มันมองไม่เห็นแล้วพี่
แอมป์มันไม่เหมือน
ใช่ ข้อเสียตรงจุดนี้ถ้ารับได้นะ
คือสำคัญสำคัญ
ยังไงก็ต้องซ่อมอ่ะหาที่ซ่อมอ่ะ
ใช่ ใช่ ถ้าใครอยากจะเล่นตัวนี้นะครับ
โหตอนนี้ยาก
ต้องยอมรับเรื่องของไมค์แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ไปแล้วเนี่ยแต่เป็น
ยาก
เขาน่าจะแก้ปัญหาแล้วแหละ
Scrambler ตัว X เนี่ย เขาจะไม่ได้ใช้ไมค์ลูกนี้ละเขา
อืม
ใช่
จะไปใช้ไมค์ตัว Trident
ไท
อ่า
ตัว
เดน
น่าจะแก้ปัญหาแล้วแหละ
เล็กๆ แต่ไมค์ลูกนี้มันอยู่ใน Scrambler ตัวท็อปนะครับ
1,200
ตัวท็อป
ใช่แล้วก็อยู่ใน Rocket 3ตัวเดียวกัน
มันคือไมค์ท็อปของ Triumph แหละ แต่ว่ามาพร้อมปัญหา
ราคาถ้าหากว่าไมค์เสียนะ ถ้าเบิกใหม่จากศูนย์เนี่ยประมาณ 60,000 กว่า
60,000กว่าเกือบ 70,000
นะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวใหม่มาเปลี่ยนแล้วมันจะจบไหม
ไม่รู้ก็รู้สึกว่ายังใช้รุ่นนี้อยู่
ก็ยังใช้อยู่ แต่ว่าเขาอาจจะทำให้มันดีกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสังเกตนิดหนึ่ง
ใช่ อาจจะเป็นล็อตใหม่หรือเปล่า อ่า
นะครับ อันนี้แต่งอะไรไปบ้าง
ครับ
คือเดิมๆมาสวยอยู่แล้วนะครับ เพิ่มความสนุกในการขับขี่ น้องเตอร์เปลี่ยนปลายท่อเป็นของ
เปลี่ยนท่อ
Aero
Aero
ตัวสเปค UK มันมี UK กับ
UK
US นะครับ UK จะเสียงนุ่มๆ ไม่ลั่นนะครับเบาๆหน่อย
US จะถอดจุกได้ จะมีจุกน็อตจุกปลายถอดออกได้ถ้า
ใช่ แต่ถ้าเป็น UK จุกจะถอดไม่ได้
เป็น US ใช่
เท่านั้นเอง
แล้วจะอั้นกว่า
นะฮะราคาถ้าซื้อเบิกใหม่ประมาณ
US
4-5 หมื่นได้เนาะประมาณนั้น
ได้นะตอนนี้ได้ครับ เพราะว่าท่อหนึ่งไม่ผลิตแล้ว
นะครับ
ข้อนี้เลยที่หายาก
ใครมีท่อตัวนี้อยู่นะครับ เป็น Aero ตัวนี้เก็บไว้ได้เลย เพราะว่าหาค่อนข้างยากนะฮะในสเปคใส่
ไม่ผลิตแล้ว
Scrambler ครับนี่ เขาก็เลือกเป็นสีเงินนะครับ ให้เข้ากับสไตล์ของรถหล่อๆครับ แล้วก็อันนี้เดิมๆมาเลย พวกนี้กาบพวกนี้เดิมๆมาให้นะครับ แต่ว่า Steve McQueen เนี่ยที่แตกต่างก็คือเนี่ยอย่างบางคนยกแบบนี้เขาให้มาเลยจริงๆเป็นของแต่ง
ให้มาเลย เป็นของแต่งของศูนย์
เขาให้สีทำสีมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ
สีเดียวกับตัวรถใช่
แล้วก็ ทางนี้ฮะ
กันหม้อน้ำกันล้ม
พวกกาบหม้อน้ำนะครับกันล้มต่างๆ กันแข้งนี่ครบเซตมาเลย อันนี้เป็นของแต่งให้มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ
ใช่
ถ้าซื้อตัวปกติทั่วไปไม่มีนะฮะไอ้พวกนี้เป็นอุปกรณ์เสริม
ต้องซื้อแยก
ต้องซื้อแยกครับผมและที่โดดเด่นที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของสีนะฮะในตัว Limited คันนี้ Steve McQueen นะครับออกเป็นสีเขียวแบบหล่อๆเลยนี่ แล้วตรงนี้คือแบบเนี่ยฮะ Steve McQueen 1,200นะครับโลโก้เท่มาก นี่ นะครับแล้วก็เป็นสี two-tone ตัดเส้น
สีทอง
สีทองแบบนี้นะครับโลโก้ข้างถังแบบตัวคลาสสิกเลยครับนี่ โหสีสวยนะ
อืม
มีอะไรเสริมไหมเตอร์
ก็มีพวกตุ๊กตาแฮนด์ที่จะมี run number แล้วก็ลายเซ็นใช่ครับ เป็นของเฉพาะของทเม Steve McQueen เป็น
0993 นะครับจาก 1,000 คัน แล้วก็เป็นลายเซ็น
ใช่คันที่ 993 มันจริงๆอ่ะพื้นฐานกับ XE มันคือรุ่นเดียวกัน แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะตัดคำว่า XE ออกไป
ใช่เบาะ
เป็น Scrambler 1,200
ก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะฮะเขียวน้ำตาลแบบคลาสสิกสุดๆโช้คหลังก็จะเป็น
อืม
Öhlins มาให้
Öhlins ใช่ครับ
นี่ตัวนี้เป็นตัว sub tank นะฮะต้องอาจจะมองมุมนี้ฮะพี่วุฒิ นี่ ตัว sub tank โรงงานมาให้เลยนะครับข้างหลังก็จะเป็นดิสเบรก ได้ปั๊ม Brembo จานนะครับชุดล้อเป็น tubeless นะครับล้อตัวนี้ไม่มียางในนะฮะเป็นซี่ลวดทะแยงข้างแบบนี้คือให้ของดีมาจากโรงงานเลยนะครับสเปคยางฮะ150 70 17แบบนี้เลยนี่ หล่อๆ swing arm ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ swing arm ยาวกว่าชาวบ้านเขานะฮะยาวกว่าตระกูลพวก
ยาวกว่า XC ด้วยนะ
ZR ยาวกว่า ตัว XC นะครับมันจะสเปคเดียวกันกับตัว
XC ที่มัน
XE
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะฮะ
แต่ว่าจะเตี้ยกว่า
มาดูไมค์กันหน่อยนะครับ หล่อล้ำแบบดิจิตอลนะครับผมเปิดมาปุ๊บนี่ คันนี้ มีเลือกฟังก์ชันของไมค์ได้ด้วยนะเลือกธีมได้อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวลองเลือกอ่ะพี่เอ็มกดดู ปุ๊บ
เลื่อนต่างๆ
display นี่ ปุ๊บเลือกธีมเราเลือกโหมดได้
เลือกธีมเลือกโหมดตั้งชื่อรถได้อะไรได้พวกนี้
ปุ๊บ นี่ ปั๊บ กดไปที่ home นี่อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเลือกได้แต่ว่า ข้อเสียของเขาเนี่ยที่บอกว่าคือน้ำมันจะเข้าที่เรือนไมล์ตัวนี้แหละคือจุด
ใช่ มันเสียหาย เสียหายง่าย
หนึ่งที่เป็นข้อเสียหลักๆเลยของ Scrambler ตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าเปลี่ยนเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยชุดไมล์เนี่ยประมาณ 60,000 กว่าบาทซึ่งราคาเอาเรื่องอยู่ ตรงนี้นะครับเป็นโหมดการขับขี่เราเลือกได้กดไปที่โหมด เดี๋ยวผมกดเข้าไปก่อนปุ๊บเห็นไหมฮะอันนี้คือโหมดการขับขี่นะครับอันนี้เป็น road นี่เลือกได้เห็นไหมอันนี้ตัวนี้เป็นสปอร์ตนะครับ อันนี้เอาไว้ลุยเป็นออฟโรดนะครับ off-road Pro อันนี้เป็น rider นะครับอันนี้เป็น rain นี่คือโหมดการขับขี่ปรับได้ตามสภาพถนนเลยนะครับลองฟังเสียงท่อกันนิดหนึ่งนะฮะตัวนี้เป็นปลาย Arrow Slip On นะครับ ตัวนี้เสียงจะออกแบบสุภาพนิดๆ ไม่ได้ลั่นมากนะฮะสไตล์ของ
ห้อยๆนะใช่
Arrow อยู่แล้วสำหรับสเปค UK ครับ ไฟหน้านะครับดวงเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็เป็น LED แบบนี้ฮะนี่ ก็ดูหล่อดูเท่ขึ้นเนาะมันจะดูทรงแบบ modern คลาสสิกขึ้นมาแล้วถ้าตัวเก่ามันจะคลาสสิกเลยอันนี้ก็ตามยุคตามสมัยฮะ ก็ฟังรีวิวจากคนที่ใช้จริงมาแล้วนะครับน้องเตอร์เนี่ยขับมาหลายคันในตัว Scrambler นะครับก็ลองดูนะฮะมีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อเสียจุดนี้รับได้หรือเปล่าถ้ารับได้นะครับก็ลองไปหามือ2มาเล่นกันดูได้เพราะว่าป้ายแดงตัวนี้ไม่มีขายแล้ว
ไม่มีขายแล้ว
นะครับจะเป็นตัวใหม่ๆก็ราคาจะถูกลงนะแต่ว่าสเปคต่างๆก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันถ้าชอบทรงเท่ๆลุยๆท่อออกข้าง
กำ
Scrambler แบบนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าชอบเป็นตัว Steve McQueen แบบนี้ Limited แบบนี้มือ 2 ค่อนข้างหายากและไม่มี
หายากหายาก
แต่ถ้าเป็นตัว XE XC ในตลาดยังพอมีให้
ยังหาได้อยู่
ยังพอยังพออยู่
เห็นอยู่นะครับราคาสวยๆหน่อยก็ประมาณ 400,000 ขึ้น
400,000 บวกลบแล้วแต่
นะครับแล้วแต่สภาพรถแล้วแต่เลขไมล์แล้วแต่ปีรถ แต่ส่วนตัวผมเองผมชอบผมก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ตัว Steve McQueen ก็แต่งไปพอสมควรนะฮะเป็นรถที่ขี่มันนะครับขี่สนุก
ใช่
นะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกไปคนตัวสูง
ต้องบอกคนตัวสูงคือ
ใช่
แล้วก็
รถอะมันมีปัญหาทุกรุ่นแหละ
ใช่
ปัญหามากปัญหาน้อยแล้วแต่
แล้วก็ที่ชอบเลยอย่างพี่อู๊ดชอบความเร็วตัวนี้ตอบโจทย์แน่
อ่า
เห็นสูงสูงแบบนี้แรงมากนะครับไล่ตัวตระกูลแบบสปอร์ต
พัฒนาไล่ทันนะ
เท่ๆ Saturn R เนี่ยได้ทันนะครับ
ได้แต่ขี่ไม่ถึง
แล้วก็ได้ระบบช่วงล่างที่สูงแล้วก็มั่นคงแน่นๆ
ขี้ ขี้โกงอ่ะ
สบายมากนะครับ
อืม
อ่ะก็รีวิวคร่าวๆแบบนี้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับที่กำลังเล็ง
ใช่
Triumph Scrambler ไว้อยู่นะครับเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็แล้วกันวันนี้ขอบคุณน้องเตอร์มากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ